สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมพามาแนะนำรถที่เข้ามาใหม่นะครับ กลุ่มนี้เข้ามา 3 คันนะครับผม ซึ่ง 3 คันเนี่ยแซมคัดมาแล้วเหลือแค่ 1 คันนะครับ คือคันนี้นะที่เข้ามาใหม่นะครับผม ล็อตนี้ที่เข้ามาเป็นตัว 4 ประตู ยกสูง เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี รุ่น G นะครับ ตัวท็อปสุดนะ ทั้งหมด 3 คันที่เข้ามาเนี่ยปี 18.19 แล้วก็ปี 19 นะครับผมมีอยู่ 3 คันนะ เป็นแบบ แคลิบอยตู้ทึบแบบนี้ทั้ง 3 คันเลยนะครับผม แล้วก็ทั้ง 3 คันจะเป็นรุ่น G นะครับ เป็นรุ่น G แบบนี้เหมือนกันทั้ง 3 คันนะ คันที่แซมคัดมานี้สวยสุดแล้วก็ไมล์น้อยสุดด้วยนะครับผม อย่างคันนี้ที่แซมคัดมาเนี่ยทะเบียน 148 เลขไมล์ 139,000 กิโลเมตรนะครับ อีก 2 คันเลขไมล์ 248,000 กับ 255,000 นะครับผม เลขไมล์เยอะนะ แซมคัดไมล์น้อยๆ มาให้ดูนะครับผม เหมือนเดิมนะ รถมันเพิ่งเข้า ราคาณวันนี้ยังไม่ประกาศออกมานะครับ แต่แซมต้องมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆ หรือคุณลูกค้าดูก่อนเพื่อที่ว่าพอราคามาแล้วแซมจะแจ้งไปเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับ เพื่อจองเข้ามาได้เลยนะ เพราะถ้าราคามาแล้วแซมเพิ่งทันทำคลิป รับรองว่าไม่ทันพ่อค้า ไม่ทันเซลล์คนอื่นแน่นอนนะครับผมขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามีหลายๆคอมเมนต์ชอบคอมเมนต์มาว่า ราคายังไม่ออกถ่ายคลิปทำไมนะ นี่คือเป็นที่มาที่ไปแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว G Good ตัว G คือตัวที่ท็อปที่สุดแล้วนะครับผมจะได้ไฟด้านหน้าแบบนี้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีตัว Daytime แบบนี้นะ นี่คือตัวท็อปที่ได้แบบนี้นะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ด้วย รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบไฟหน้าออโต้ด้วยนะ นี่สวยเลย ทะเบียนก็สวย 148 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับ ฝาเดิม ดูเดิมแบบไหนมาสติกเกอร์เดิมๆแบบนี้ รอยอาร์คอยู่ครบๆนะ ตาไก่ชัดเจนนะ รูกลมๆคมๆเท่ากันทุกรูดูนี่เห็นไหมหัวน็อตสวยงาม ตัว L ซอกสวย ห้องเครื่องเนียนๆ นี่สติกเกอร์มอกอยู่นี่นะครับ แผ่นเพจสวยงามนะปี 18 คันนี้ปี 18.19 นะครับ เนี่ยแก้มสวยนะ แล้วก็โลโก้ โตโยต้า LW ชัดเจนนะครับ มาดู เนี่ยคานสวยไหม คานด้านๆสีด้านๆแบบนี้เลย นะไล่มา แล้วก็ตัว L นี่ตัว L นะแล้วก็เห็น mark ตรงกันนะ หัวน็อตดำสนิทนะครับ หม้อน้ำเดิมๆโตโยต้านะครับ ตัว R ชัดเจนนะรอย mark อยู่ mark อยู่นะครับเนี่ย mark ต่างๆน็อตยึดกับคานหน้านะสวยงามนะครับผม นี่คานไม่เงานะคานไม่เงาสวย เนี่ย ห้องเครื่อง หัวน็อตสวยงามนะครับ18 เดือน 12 ปี 18 นะครับผม แก้มสวยงามนะ เนี่ยดูหัวน็อตสวยงามนะเห็นไหม แล้วก็โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ นี่ก็ตัวเดี๋ยวให้ดู ตัว R นะครับผม เนี่ยเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยนะครับผม ยางเป็นของ Firestone นะครับยางปี 2024 นะสำหรับคันนี้ ยางปี 2024 มาเดี๋ยวลองมุดดูคานล่างหน่อยดิสวยไหม ดูดีนะครับคานล่างไม่เป็นสนิมนะเห็นไหมคานล่างไม่เป็นสนิม นี่นะ เป็นตัว G จะได้เบาะหนังนะครับผมเบาะหนังสีดำแล้วเป็นเบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผมเฉพาะฝั่งคนขับนะได้เบาะไฟฟ้านะครับผม คันนี้เท่าที่แซม recheck แล้ว Airbag มีอยู่ทั้งหมด คู่หน้า2ลูก นะครับแล้วก็ที่ม่านไม่มีแล้วก็ที่หัวเข่าอีกลูกหนึ่ง3ลูก ที่แซมเห็นนะจะมีอยู่3ลูก นะครับถุงลมมีอยู่3ลูกนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะนี่ multifunction นะ กุญแจ1ดอกรีโมท2ดอกอะไรอีก1ดอกโอ้กุญแจครบเลยนะครับสวยๆนะด้านข้างก็คือพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะนี่สวยงามนะ มาแก้มสวยนะมาแก้มสวยงามนะ มาดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์ คันนี้ 138,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่นะ แล้วก็ เลขไมล์ครั้งต่อไปวิ่งที่เข้าเช็คแล้ว 143,000 กิโลเมตรนะครั้งต่อไปนะเข้าศูนย์เนี่ยประวัติศูนย์ชัดเจน เห็นไหมเนี่ยมันชัดเจนเลยนะประวัติศูนย์ชัดเจนนะนี่ชั้น3นี่เนี่ยอย่างที่แซมบอกถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย ได้ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะ มีสัญลักษณ์เตือนด้วยว่าประตูบานไหนปิดไม่สนิทนะครับผมนี่นะ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนไม่ออโต้นะ ส่วนแอร์ เนี่ยจะเป็นแบบ ออโต้เลยนะแอร์ออโต้หน้าจอเป็นระบบสัมผัสพร้อม navigator แล้วก็พร้อมกับกล้องถอยด้วยนี่เห็นไหมนี่คือตัวท็อปที่จะได้ นะครับผมเนี่ยครบๆเลย เกียร์อัตโนมัติ Eco Mode Power Mode นะครับ ดูดีนะ แต่ ผ้าหลังคาต้องฟอกหน่อยนะเพราะมันค่อนข้างที่จะดำละเนี่ยเห็นไหมดูรอยนิ้ว ผ้าอะไรต่างๆดำละเดี๋ยวจัดการให้นะ รถปี 2018 จดปี 19 นะคันนี้นั่ง 2 ตอนท้ายแบบโครงหลังคาปิด 2,400 ซีซีนะครับอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะภาษีในแบบนิติบุคคล 8,049 บาท ถ้าบุคคลธรรมดาก็หาร 2 นะครับผม มาเดี๋ยวเราลองดูโครงสร้างซิสวยไหม อ่ะดึงเลยนี่โครงสร้างสวยงามนะ นี่โครงสร้างสวยนะโครงสร้างสวย นะครับ สติกเกอร์ดูดีเนี่ย ต่างๆหัวน็อตสวยหัวน็อตสวยนะเนี่ยดูดีนะ ไม่ธรรมดานะ มาดูต่อ เบาะหลังยังตึงอยู่เลยนะเห็นไหม แต่ข้างหน้ารู้สึกว่าจะยุบละ นะข้างหน้าจะค่อนข้างยุบแล้วนะต้องบอกก่อนนะ มีขาดเล็กน้อยนะครับผม ลองดึงดูนี่ รอยอาร์คชัดเจนนะ นี่รอยอาร์คชัดเจนนะครับผมมา ลูกกระบะก็สวยนะเนี่ยลูกกระบะสวยงามนะเห็นไหมลูกกระบะสวยลูกกระบะสวยดูดีดูดี ตัว G ได้แอร์ ด้านหลังด้วยนะตัว G ได้แอร์หลังนะครับผม เนี่ยช่วงล่างไม่เป็นสนิมต้องแบบนี้นี่นะ นี่ไม่มีสนิมนะช่วงล่างสวยๆท่อไอเสียขาวๆแหนบสวยๆเพลาสวยๆนะเห็นไหม นี่แบบนี้นี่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 เพลาสวยงามเลยเห็นไหม นะ ตู้แครี่บอยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นเสียงออกแน่นๆเนี่ยตู้แครี่บอยนะทึบๆเปิดได้เฉพาะด้านท้ายนะตัว G นี่กล้องถอยจากโรงงานนะครับกล้องถอยจากโรงงานนะ ดู กระบะ liner เป็นของ Mac Liner นะครับผมมา นี่ตะเข็บสวยไหมคมกริบเลย 4R แล้วก็รอยอาร์ค ชัดเจนนะครับผม นี่ชัดเจนนะ 4L เนี่ย 4L เห็นไหม เนี่ยตะเข็บเดิม สวยๆ ภายในมันก็จะหุ้มสักหลาดสีออกดำๆนี่อ่ะนี่สักหลาดนะทึบนะเปิดได้เฉพาะด้านท้าย นะครับ มา ดูเนี่ยสวยเลยบอกเลยสวยนะครับ เนี่ยสวยไหมเนี่ยก็สวยเนี่ยก็สวยไหม สวยสวยงามเลย เนี่ย เบาะหลังยังตึงอยู่นะยังดูดีอยู่ ดึงต่อเนี่ย แน่นๆเลยนะรอยมาร์กต่างๆเนี่ย เดิมๆนะถือว่าสวยเลยนะครับไม่ขี้เหร่นะคันนี้ไม่ดูดีด้วย นี่ อึ๊บ เห็นไหม สวยงาม เนี่ยสวยงามนะ ดูดีดูดี ซอกก็ดูดีเห็นไหมซอกอะไรต่างๆดูดี ลองมุดดู เนี่ยไม่สนิมนะคานล่างเห็นไหม ถ้าไปลุยน้ำเค็มมาเนี่ยสนิมมาแน่นอน นะ นี่นะ ตัว G นะครับคอนโซลเนี่ยจะได้เป็นออกสีเงินเงินแล้วมีเส้นโครเมียมอยู่นะนี่สวยเลยถือว่าสวย นะ เบาะฝั่งคนขับยังตึงนะหนังตึงอยู่ ไม่หักด้วยปีกเบาะ ผ่านครับคันนี้นะหน้าเดิมท้ายเดิม ส่วนพวกร่องรอยที่วงนี้ แซมเก็บงานให้นะครับไม่ต้องกังวลนะเล็กน้อยแต่โครงสร้างเดิมๆแซมเน้นโครงสร้างเดิมๆนะครับผม ส่วนราคาค่าตัวยังไม่ประกาศแต่แซมคาดว่าจะอยู่4 ปลายๆนะครับผมนี่นะใครสนใจคันนี้โทรหาแซมส่วนตัวก่อนได้เลยนะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะใครสนใจโทรมาหาแซมก่อนนะ ถ้าราคามาแล้วแซมรีบแจ้งกลับไปเลยนะครับผม โอเคใครอยากได้รูปภาพคันนี้เพิ่มเติมยังไงก็โทรมาแล้วกัน อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ